ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันสอบตก เฮ้ย วันนี้วันสอบนี่นา วันสอบวันสุดท้ายแล้ว เย้ๆ ฉันได้หยุดพักผ่อนสักที ต้องมาตามสอบอะไรนักหนา ปีที่แล้วฉันเกือบสอบตกแน่ ได้ 3.0 ได้ 3.1 มันนี่ตรงไหนเนี่ย คนอื่นเขาได้เกรด 4.00 ทั้งนั้นเลย เฮ้ย มันมากันยังนะ ไม่มีใครเดินเลย เฮ้ย ฉันน่าจะมาสายอีกแล้วนะเนี่ย ยัง นั่งรอครูดีกว่า เฮ้ย พวกเธอเล่นโทรศัพท์รอครูกันเหรอเนี่ย โอเค ฉันก็อยากเล่นด้วย แต่ห้องนู้นห้องหายไปไหนอะ เอา ยังไม่ทันเล่นเลยอะ ครูมาแล้ว เฮ้ย นี่นะนักเรียน ครูจะเขียนโจทย์ให้ สอบวิชาแรกเป็นข้อกาเนาะ วิชาสองก็จะเป็นอัตนัย โอ้ย อัตนัยอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากนี่ ไหนดูนี้สิ ข้อไหนดีนะ ฉันใช้ดินสอนี่แหละ ข้ององู แล้วก็งองูอีกข้อหนึ่ง ข้อคอ ฉันต้องตั้งใจ ปีนี้เป็นปีที่ฉันฝึกมา เมื่อถึงวันที่เกรดออก นักเรียน วันนี้เป็นวันที่เกรดออกนะ โอเคค่ะครู มาเลยจ้า เลขที่ 1 เด็กหญิงสุภัสสร ได้เกรด 4.00 จ้า ฉันได้แล้ว เลขที่ 2 เด็กหญิงสุภัตตา เฮ้ย ฉันได้เท่าไหร่อะ เฮ้ย ฉันได้ 2.90 ตกนะจ๊ะ ตกแทบทุกวิชา ผ่านวิชาเดียวก็คือวิชาพละศึกษา นอกนั้นตกหมด เฮ้ย อะไรอ่ะน่ะ เฮ้ย ฉันแย่กว่าปีที่แล้วอีก เสียใจด้วยนะสุ เออ ฉันรู้แล้ว ฉันสอบตกอ่ะ กลับบ้านไป แม่ต้องด่าฉัน เฮ้ย พ่อก็ต้องตีฉัน ยายก็ต้องดุและให้ฉันไปนอนนอกบ้านหนึ่งวัน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย และที่สำคัญ น้องก็จะล้อฉันน่ะ และพี่จะไม่ให้ฉันเล่นโทรศัพท์ 1 สัปดาห์ ไม่ ฉันไม่ยอมอ่ะครู ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามเราด้วยนะ คลิปนี้เราขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย